สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีพามาดูลูกนกนะครับ ที่อายุนะครับ5เดือนกว่านะครับเป็นรุ่นพี่ของลูกผสมสายดินนะครับเป็นคอกแรกนะครับเป็นลูกโทนนะครับเป็นลูกโทน ก็ช่วงนี้กำลังคึกนะครับกำลังคึกกำลังห่าวแต่ว่าเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปได้แค่ตอนคู่นะครับพอตอนขันมันตื่นเวลาผมเอากล้องไปไก่นะครับมันตื่นมันตกใจก็เลยบ่ขันนะครับแล้วก็จะพามาดูคู่เกิดของพ่อมันนะครับของพ่อมันนี่เป็นลูก พ่อมันในตอนสั่งมาเนี่ยเป็นคู่นะครับเป็นรังเดียวกัน ซึ่งโชคดีมากนะครับได้ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับพ่อมัน ก็ ผสมพันธุ์อยู่แล้วก็คู่เกิดมันนะครับก็เอาไปต่อดินอยู่นะครับต่อดินอยู่วันนี้ก็เลย บ่ได้ออกต่อนะครับเพราะว่าลูกพี่พักผ่อนนะครับจากการทำงานนะครับก็เลยให้มาดูนะครับให้มาดู ให้มาฟังเสียงนะครับให้มาฟัง คู่แล้วนะครับ5เดือน อันนี้5เดือนนะครับคู่แล้ว โอ้ได้เสียงแล้วครับนี่แหละครับรุ่นพี่มันคอกแรกนะครับ นี่แหละคอกแรกเลย5เดือน4เดือนเขา5เดือน ตัวนี้เป็นคู่นะครับคู่ของพ่อมันนะครับคู่ของพ่อสายดินนะครับเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับดูลีลาการขันนะครับ ลีลาก็ยินดีหน่อยนะครับเดินไปคันไปนะครับตัวนี้ กระโดดไปคันไปเรื่อยนะครับนี่ คันไปคู่ไปนะครับนี่ตัวนี้เป็นคู่ของพ่อมันนะครับคู่ของพ่อมัน คู่ของพ่อตัวที่ผสมอยู่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาลงดินนะครับวันนี้อยู่ในกรงนะครับ นี่นะครับฟังสำเนียงเสียงการขันพ่อมันก็คู่มันนี่เป็นเสียงเดียวกันนะครับเสียงเดียวกันเลย เป็นคอกเดียวกันเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับพ่อมัน ตัวนี้เป็นสาย เพนียดนะครับตัวนี้เป็นสายเพนียด ฟังเสียงนะครับนี่สายเพนียดนะครับ
แล้วมานั่งแกะของกูกินได้เลยนี่ โอ้ย แข็งโยดๆเลย กินว่าถุงยางขาดดิ โอ้ยไม่ไหวเลย ไป
ตอนที่ผมยังไม่ทันถ่ายมันขันดีอยู่ครับเพราะเวลามาถ่ายแล้วมันก็เลย ตื่นนะครับมันตื่นมันหลายตัวมันตื่นก็เลยบ่ขันเพราะว่าไก่มัน เขามาไก่มันเลยกลัวไก่ได้นะครับแล้วก็กลัวกล่องผมได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ฟังนะครับเพราะว่า วันนี้มาถ่ายให้ดูแค่ คู่ของพ่อมันนะครับแล้วก็ สายเพนียดนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ 2-3 ชุดนี่ไข่เราบ่ออกนะครับบ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับไข่เราบ่ออกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนูกวนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ หลายคนเพิ่นก็สั่งเพิ่นก็รอนะครับบ่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันได้ตอนไหนเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ